สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าพรครับป้าพรฝันแม่นครับ เอฟ ซี ต้องติดตามเนาะเป็นคนที่มีเส้นครับมักที่มีสิ่งมักมักสิมีสิ่งลี้ลับมาบอกเลขครับอาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางครับแต่งวดนี้ครับบ่แม่นเจ้าที่ครับเป็นแม่ครับแม่ที่เพิ่นเสียชีวิตเนาะครับเนาะเพิ่นมาเข้าฝันครับเพิ่นสิคิดฮอดป้าพรล่ะครับ นานๆที่จังมาเข้าฝันครับ เอฟ ซี สิให้รวยว่าซั่นงวดนี้เห็นป้าพรนี่โอ้ยลำบากเพิ่นว่าครับต่อสู้เพิ่นว่างวดนี้ซื้อเอาเลยเลขตัวนี้สามตัวเลยครับจ๊ะๆสิให้รวยว่าซั่นครับบ่าวแอมโลทงพร้อมทีมงานครับหงเงินครับก็ต้องมาถามป้าพรทันทีครับผู้ที่บ่แพงตัวเลขครับแม่มาบอกสามตัวจ๊ะๆว่าซั่นครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกนี่เนาะสิเป็นตัวใดเด็ดๆครับตอนนี้ป้าพรของเฮาก็พร้อมแล้วครับนั่งอยู่ในบ้านเนาะครับเนาะเสือบรับไปอีกนะครับเสือบรับไปอีกแล้วฝันเห็นปู่พญานาคครับ เอฟ ซี ฝันเห็นปู่พญานาคสององค์ครับ เอฟ ซี เกี่ยวกันอยู่ครับปู่พญานาคนี่สิมาบอกเลขตัวใดหรือว่าพี่แม่สิมาให้เด็ดๆสามตัวนี่เป็นตัวใดเนาะครับเนาะตอนนี้ป้าพรของเฮาครับพร้อมแล้วครับมาชมกันเลยครับป้าพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่
พรสวัสดีค่
สวัสดีจ้า
ะ
สวัสดีครับป้าพร
ะ
มา
สวัสดี
จ้าสวัสดี
ตามเนาะครับเนาะมาตามคนฝันแม่นครับ
ครับ
เอฟ ซี
จ้า
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับป้าพร
ฝันมื้อคืน มื้อ มื้อคืน มื้อคืนถัดไปนี่ล่ะ
อืมครับครับขึ้นถัดไป
เออ คืนวันพระเลยเลยใกล้วันพระเลยมาแล้วนี่นะ
โอ้ครับครับ ครับ
ฝันว่าแม่มา
แม่มาหา
แม่แม่นี่ใส่สูทขาวมาเดะ เพราะว่าแม่ แม่บวชแล้วแม่เสียในผ้าขาวเลยนะ
อืมครับ
ค่ะเสียในสูทขาวเลยนะ
ครับ
เพิ่นมาในสูทขาวเดะ เพิ่นว่าลูกทุกข์ลูกยาก
ครับ
โอ๊ย เพิ่นว่ามาเห็นเรือนเห็นซานแต่แม่นทุกข์ยากเนาะว่าซั้น
ครับ
ก็เลยว่าทุกข์ยากแม่ก็บอกเลขลูกเลขเต้าแหน่ติก็อยากรวยอยู่ว่าซั้น
ครับ
เลาล่ะบอกเลขสามตัวเดะ
บอกเลขสามตัวเลย
เออ
แม่เพิ่นบวชชีบ่ครับคือจั่งใส่ชุดขาว
เพิ่นบวชแต่ลูกผู้แรกของ ของยายนี่แหละ ออกได้เจ็ดมื้อ
ครับ
อีแม่ไปบวชเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ลูกคนนี้นี่อายุสี่สิบ สี่สิบแปดปี
สี่สิบแปดปีแล้ว
สี่สี่สิบหกปี
ครับ
สี่สิบเจ็ดปีนี่
อืมค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลาเสียแล้วล่ะ เลาอายุเก้าสิบเอ็ดปี
เก้าสิบเอ็ดปี
อีแม่น่ะเออ แม่เสียอายุเก้าสิบเอ็ดปีแต่ว่าเลาก็อยู่ในสูทขาวมาเลย
ครับ
ค่ะ
เลาบ่ละ
อืม
ครับ
เลาเสียเลาก็เสียนอนในสูทขาวไปเลย จั่งว่าฝันเห็นยามใดเพิ่นก็แต่มาแต่ในสูทขาว
โอ
ครับ
้ครับ
เออ มาในสูทขาวตลอด
อืม
เพิ่นก็เคยมาให้โชคให้ลาภอยู่เดะ
ครับ
เออ เพิ่นก็เพิ่นก็เลยมาบอกเลข
ครับ
ขอเลขนำเพิ่น เพิ่นว่าเรือนน้อยน้อยเรือนจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เลยว่า เออ ซั้นแม่ก็บอกเลขลูกแหน่ติ ลูกก็อยากร่ำอยากรวยคือกันอยากเฮ็ดเรือนใหม่
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าซื้อเอา บ้านเลขที่นี่ล่ะ
ซื้อเอาบ้านเลขที่บ้าน
เออเออ
ครับ บ้านเลขที่ตัวไหนล่ะครับป้าพร
หนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้าอืม
เออ
หมู่หยังครับ
แต่ก็บ่ เพิ่น เพิ่นบ่ได้ บ่ได้ถามหมู่ แต่ว่าข้างล่างนี่ เพิ่นอายุเพิ่นเก้าสิบเอ็ดปีเนาะ
อายุ เก้าสิบเอ็ดปี
เออ สองตัวนี่เพิ่นว่าเก้าสิบเอ็ด
โอ
เพิ่นว่าสิ้บเก้าแต่อายุเพิ่นเก้าสิบเอ็ด
อืม
เออ
เพิ่นบอกสิบเก้า
เออเพิ่นบอกสิบเก้าเออ
สิบเก้าหนึ่งเก้า ครับ
มันก็เลยเป็นตรงกับอายุเพิ่นนะที่เพิ่นเสียไปนะ
ครับ ครับ
เพราะว่ามัน ถ้าเพิ่นมามัน เพิ่นก็แม่นอยู่เดะ
ครับ
มาเที่ยวก่อนนั่นก็มาให้เก้าหนึ่งแต่โดนโดนที่เอากองข้าวมาห้อย เลาก็ให้เก้าหนึ่งก็แม่นอยู่
ค่ะ
ครับ
อืม คันถ้าแม่นตัดเล่นก็ตรงกันกับ
ก็เป็น
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
แม่น
เนาะครับ
แม่น
ค่ะ ตัดเลนในนี้
ครับ จั่งใดอีกครับ อั่น หั้นว่ามื้อก่อนนี่ฝันเห็นพญานาคติบ่ครับ
เออ พญานาคมา
อ้าว เว้าสู่ทีมงานฟังหน่อยครับ
ก่อน
เดี๋ยวขออนุญาต
มัน มันก็คนละคืนเนาะ
ค่ะ
คนละคืนฝันว่าพญานาคมาสองตัวผัวกับเมียเดะ
ค่ะ เพิ่นมาจั่งใดคะป้าพร
โต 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 โตสีเหลืองสีทองนี่ผัวเพิ่น
ค่ะ
โตสีเขียวนี่เมียเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นมาหางเพิ่นเกี่ยวกันอยู่พู้นเดะ
ครับ
อยู่ท้ายเรือนทาง ทางหลังคอกงัวแถวนี้สิเป็นคลองน้ำเนาะ
ค่ะ
พู้นหางเพิ่นเกี่ยวกันแต่ว่าหัวเพิ่น เพิ่นโผล่น้ำใส่เรือนนะ
ครับ โอ้ย เนาะ คือเป็นตาย้านแท้
เพิ่นพ่นน้ำใส่
เพิ่นพ่นน้ำใส่เรือน
อ๋อ
ครับ
เออ เพิ่นพ่นน้ำใส่เรือน ก็คิดว่า คิดอยู่ว่ามันต้องเป็นบ้านเลขที่เจ้าของ เพราะว่าเคยฝันพญานาคเลขออกอีหลีเดะ
มา ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เคยฝันมาแล้วเดะ
มาให้โชคเนาะ มาให้โชค
ให้มาแล้วเดะ คือว่า เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้านี่ล่ะ
ฝันตรงกันกับ
แม่น
คลิปแรก
เออ ฝันตรงกันกับคลิปแรก
คลิปคลิปนี้ก็แม่มา
แม่มา
มาบอก
แม่มาแม่ก็ ก็ขอแม่นั่นล่ะ
ค่ะ
แม่ก็ว่าซื้อเอาเป็นหยังบ้านเลขที่
ค่ะ
อืม
อืม
ครับ
มันก็ตรงกันเนาะค่ะเนาะ
ตรงกันแต่พญานาคมานี่ หางเพิ่นเกี่ยวกันอยู่พู้นเดะ
ค่ะ
หางเพิ่นเกี่ยวกันอยู่ แต่ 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 แต่ยายนี่ตีเองดอกว่าเกี่ยวกันพญานาค
อืม
คิดว่าสิเป็นสี่สี่นั่นนะ เพิ่นว่าเลขคู่เนาะ
อ๋อ
ครับ
เออ คิดว่าไปดอกอันตัวนั้น
ค่ะ
ป้าพรมักบ่ ตัวนี้ สี่สี่ นี่เนาะ
แต่ว่าก็คิดว่าก็บ่ บ่ส่ำว่ามักแต่ว่า
พญานาคสองตัว
แต่ว่ามักนี่
พญานาคมาสองตัวผัวเมีย
เออ
ตี ตีจากฝัน
ตีจากฝัน แต่ว่าความมักนี่มักหนึ่งเจ็ดเก้า
ครับมัก
หนึ่งเจ็ดเก้า
เออ
ตัวนี้แรงเนาะ
ตัวนี้ล่ะ เพราะว่า
ครับ
มันตรงกันบ้านเลขที่ อั่น อีแม่มาบอกกับพญานาคมาพ่น พ่นน้ำใส่น่ะ
ครับ บ้านเลขที่มันก็ตรงกันเนาะ
แม่น พ่นน้ำใส่บักอย่างงามเดะ สองฝั่งเพิ่นเดะ
ครับ ๆโอ๊ยเนาะ
ตัวหนึ่งสี สีทอง ตัวหนึ่งสีเขียว
อือ เพิ่นสิมาให้โชค
ครับ
อืม
ใหญ่ป้าพรอีหลีเดะนี่เนาะ
ฮ้วย เว้าก็จนขนคิงลุกพู้นแหล้ว
เพิ่นสิให้เฮ็ด ได้เงินสร้างบ้านสร้างเรือนอีหลีบ่จัก
เออ ก็เป็นสมบุญนั่นล่ะ
ครับ
คันถามแม่นแปลเอากับพญานาคนี่ป้าพรสิแปลตัวใดก่อนนะครับ
พญานาคบ่ พญานาคถ้า ถ้าเรา เพิ่นก็ให้เลขเราแล้วเนาะ เรา เรา เพิ่นมาพ่นน้ำเราก็ตีเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วเนาะ
ครับ
แต่เก่าพญานาคนี่มันก็เป็นเก้าเดะ
เป็นเป็นเก้า
ค่ะ
อืม
สองตัวเด้ครับบาดนี้
เออนั่นล่ะ เก้า เก้าก็สิบ่เก้าสองสองเก้าเท่านี้บ่แต่ว่าอื้อ
ครับแม่นเอา สองเก้าเก้าสอง นำแหน่ครับ
แต่ป้าพรนี่เป็นคนบ่มักตีไปจั่งซั้น
ค่ะ
อ๋อครับๆอ้าว
เด้อในแนวทางนี่คือตรงตรงออกจั่งซี้นะ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงตีให้
อ๋อ
เออ
เอฟ ซี สองเก้า ครับ
ฝันฝัน
สองเก้า
ฝันว่าจั่งซี้ก็คือจั่งซี้ก็ซื้อตรงจั่งซี้นะ
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
คันถ้ามักก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
เออ แม่น แต่ว่าพญานาคก็เป็นเก้าอยู่แล้ว แต่
ครับ
สองนะ สองเพิ่นหัวเพิ่น
สองตัว
อืม อาจจะเป็นสองก็ได้
ปันเพิ่นเป็นผัวกับเมียเพิ่นว่า
ครับ
โพผัวเพิ่นสิสีทอง
ฮะ
ครับ
ครับ ๆ
สูงเดะ ท่วมเรือนพู้นเดะ บ่แม่นธรรมดาต่ำต่ำเดะ
โอ้
ค่ะ
ท่วมกกไม้พู้นเดะ
ครับ ๆ อุ๊ย
เออ
ก็สิพู้นตั่วเนาะ ว่าหางอยู่พู้นว่า
เออหางนี่ลงไปพู้น พู้น นำ นำคลองลงไปพู้น
อืม
ครับ
อืม
ใส่ห้วยพู้น
เออ
อุ๊ย
เคยฝันมาเที่ยวหนึ่งก็สูง
ครับ
สูงเลยแหละ สูงพู้นล่ะ เหลียวขึ้นไป อู๊ย
อุ๊ย
บ่เคยเกิดมาบ่เคยฝันเห็นพญานาคแต่ก็เห็นเดะ
โชค ครับตั้งแต่บ่าวแต้มก็ยังบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อครับพญานาคนี่
แม่น เป็นมงคลเดะเพิ่นว่า
ครับ แม่น แม่นครับ
เพิ่นว่าเป็นมงคล
มงคล
อืม เป็นมงคลครับ
เออ
ๆ
แต่ดีอย่างหนึ่งเพิ่นมาพ่นน้ำ เพิ่นช่วยกันพ่นน้ำใส่เรือนนะ
โอ้ ยเนาะ
พ่นน้ำใส่เรือน
อืม
อยู่สูงสูงพู้นเดะ
ชุ่มเย็น
ก็สิมาบ้านเลขที่นี่ล่ะเนาะครับ หนึ่งเจ็ดเก้า
จั่งใดก็บ่
ครับ
คิดมั่นใจ
เต็ม ๆ ครับ เต็ม ๆเลย
แม่
หนึ่งเจ็ดเก้า
คิด
ก็ตัดเลน เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เออ
มันก็อยู่ในนี้ล่ะครับ
คิดมั่นใจนี่ล่ะ
ค่ะ
มั่นใจแต่หนึ่งเจ็ดเก้า เพราะว่ามาฝันสองคืน คืนแรกเป็นพญานาคเนาะ คืนสองมาอีแม่มาบอกเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม ขอแม่ แม่มาหา
ครับ
อืม แม่ก็เสียไปโดนแล้วล่ะ
ค่ะ
ครับผม
อืม
เอาเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ ครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกครับป้าพร
ก็มีส่ำนี้ล่ะ
โอ้
บ่เออ
ครับๆ
บ่ได้ฝันไปไสก็ส่ำนี้เลย
ครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับป้าพรขอบคุณครับ
ป้าพรขอบคุณค่ะ
เนาะเอฟ ซี มาเบิ่งตัวเลขครับ
ขอให้มีโชคใหญ่
ตัวเลขของป้าพรครับ เอฟ ซี ป้าพรเนาะครับเนาะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บ้านเลขที่ครับ หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า ตัดเลนเนาะครับเนาะ หนึ่งเก้า ครับ แม่บอกครับ เอฟ ซี หรือว่าแปลกับพญานาคครับบ่าวแอมเราทงแปลให้ เอฟ ซี เนาะ สองเก้าสองเก้า ครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่กับป้าพรครับ มื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ